ตอนนี้นะครับปีศาจแดงเนี่ยทำให้ตลาดการซื้อขายนักเตะลุกเป็นไฟเลยครับทั้งที่จริงๆมันยังไม่ถึงช่วงซัมเมอร์ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลในขณะที่ทีมอื่นกำลังโฟกัสกับ สี่ถึงห้า เกม ของพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ลีกยุโรปนะครับแมนยูไนเต็ดอาศัยจังหวะนี้ครับปิดดิวให้มันจบไปเลยมีการคาดการณ์ว่ามาติอุส คุนญ่านะครับจะมีการเปิดตัวในเว็บไซต์แล้วก็สื่อต่างๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยหลังจากซีซั่นพรีเมียร์ลีกจบทันทีแล้วก็จะมีการชูเสื้อเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับบุคคลเลยเนี่ยคือวันแรกของตลาดการซื้อขายจะเปิดขึ้น นะครับแต่ว่าแม้จะได้คุนย่าแน่ๆอลันเชียเลอร์ก็ยังคงบอกว่า AMORIM กับนักเตะแค่คนนี้ไม่พอแน่ๆนะครับ แมนยูไนเต็ดต้องการนักฟุตบอลอีก หกถึงเจ็ด คนเพื่อ transform ปีศาจแดงในฤดูกาลหน้า นะครับแล้วก็มีการถกเถียงกันเกิดขึ้นประเด็นดีลของเลียมดีแลปครับบางคนไม่อยากได้เมื่อวานนี้คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์มากนะครับหลังจากที่ทำคลิปไปว่าแมนยูเลิกสนใจ โอซิมเฮนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับวันนี้มีการเปิดเผยเพิ่มเข้ามาอีกว่า ดีลของดีแลปครับทุกคน AMORIM มีส่วนในการร่วมตัดสินใจน้อยมากครับคือพูดภาษาชาวบ้านคือผมไม่ได้อยากได้มันอะแต่ว่าบอร์ดบริหารเขาจะซื้ออะเอาแล้วสุดแล้วใครเป็นคนดีลแล้วใครเป็นโค้ชกันแน่นะครับเดี๋ยวมาถกเรื่องนี้ให้ได้ฟังกันละคุณผู้ชมจะรู้ว่า มันมี อะไรซ่อนเงื่อนอยู่ข้างหลังคือพอแมนยูไปซื้อฮอยลุนมาแพงอะ เล่าตรงนี้สั้นๆเลยคุณรู้ไหมว่า วันนี้ผมเพิ่งทราบ ราคาเปิดของอตาลันตาตอนขายฮอยลุนเท่าไหร่หรือว่า เก้าสิบล้านปอนด์ครับแมนยูต่อจนเหลือเจ็ดสิบสองอ่ะมันเลยคือการซื้อขายที่ผิดพลาดมาตั้งแต่สมัยยุคก่อนเขาที่จะซื้อใครเนี่ยบอร์ดก็เลยแบบรัดเข็มขัดแน่นมากๆเลยนะครับทีนี้กองหลังนะฮะจะมีคนออกสองคนแน่ๆแล้วก็คือ จอห์นนี่อีแวนกับลินเดเลิฟใช่ไหมครับล่าสุดแมนยูแม้ว่ากองหลังจะเยอะนะครับแต่ว่าดันนักเตะเยาวชนขึ้นมาสู่ชุดใหญ่เรียบร้อยเช่นเดียวกับแพทริกดอกูที่พูดถึงพรีเมียร์ลีกว่าเป็นลีกที่หินมากๆติดตามได้ทั้งหมดในคลิปครับคืนวันศุกร์ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีสินค้าล็อตใหม่ครับเป็นล็อตที่สองนะครับหลังจากที่เคยปล่อยไปแล้วโอ้โหแล้วก็ขายดีมากๆครับนั่นก็คือ บอลพร้อมลายเซ็นทั้งทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจาก MEGASTORE นั่นเองนะครับจากที่เคยเอามาให้กับคุณผู้ชมนะครับเป็นของที่ระลึกหนึ่งชิ้นที่หายากมาก จาก MEGASTORE โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็คือลูกบอลที่มีลายเซ็นเป็นลายเซ็นสกรีนนะครับไม่ใช่ลายเซ็นสดนะฮะอย่างไรก็ตามครับมันก็มีคุณค่าทางใจครับมีใครที่มีความฝันอยากจะเห็นลายเซ็นคุณเคยรู้ไหมครับว่าลายเซ็นของอีริกเซน มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับลายเซ็นของบรูโน่ มีเป็นแบบไหนนะครับวันนี้หลังจากที่เราส่ง pre-order ของเพิ่งมาหลังสงกรานต์นะรอบนี้ช้านิดนึงขออภัยด้วยนะครับมาใหม่แล้วก็ส่ง pre-order ไปแล้วที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็คือสั่งมาเผื่อนี่แหละ หนึ่งใบสองใบ สามใบสี่ใบห้าใบเหลืออีกหกใบสุดท้ายครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับราคาดีมากเลยครับจาก ที่เคยปล่อยใบละ สองพันห้าร้อย นะครับปล่อยเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นลายเซ็นที่ คือสกรีนทีละอันทีละอันทั้งทั้งใบเลยนะครับเป็นบอลเบอร์ห้าก็สามารถเอาไปตั้งโชว์หรือว่าเอาไป ไม่ควรเตะเอาไปควรตั้งโชว์อย่าเตะเลยนะครับเสียดายเสียดายความสวยนะครับเดี๋ยวมีลายเซ็นมาสราอุยนะครับแรดฟอร์ด ก็ยังทอมฮีตันบรูโน่บายินดีดาโล อันโทนี อาราเซียฮอยลุนโยโรเมสันเมาส์คาเซมิโล โอนาน่ากานาโชชอเดลิก นะครับแล้วก็ทุกคนนะแม็กควาย ใครอยากอามัดด้วยนะใครอยากได้นะครับเอาไปได้เลยครับจาก สองพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเหลือหกใบสุดท้ายก็มาเปิดให้อย่างเป็นทางการนะครับส่วนใครอยากได้เพิ่มด้านหลังจากนี้ก็ลองทักเข้ามาน้องโบครับจะได้ pre-order ให้ได้นั่นเองครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องที่ผมเตรียมมาในค่ำคืนนี้นะครับล่าสุดมีข่าวรายงานมาครับก่อนที่คลิปจะ on air หนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีตรงนี้ที่ผมอัดอยู่นะครับ เอ่อ press conference มาแล้วครับทาง แมนยู ที วี นะครับโอ้โหดาโลเจ็บนะครับทุกคนในเกมสุดสัปดาห์ที่เราเจอกับบอร์นมัธครับโหไม่น่าเชื่อนะครับคือปกติแล้วเขาเป็นหนึ่งในสามคนที่เจ็บยากมากนะครับ AMORIM แถลงข่าวว่าเดียโกดาโลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่
Of course, we have to address all the problems in the in the club,
น่องนะ ฮะ calf ที่กล้ามเนื้อนะครับซึ่งอาจ
but one one important piece of this this moment is to understand how we get
จะไม่ใช่ มีปัญหาแค่สุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับโอ้การไม่มี
this situation, and it has to do
นี่ไง คนที่ไม่ชอบเขาเนี่ยจริง
a lot with the, the lack of success with the football team,
เขาเป็นตัวสำคัญเพราะว่าเล่นได้ซ้าย ขวา และช่วงนี้คือมีดีกว่า ไม่มีแน่นอน
because I think we are the engine of the
ไม่แน่ว่าอาจจะลง เล่นไม่ได้เกมบิลเบาเลยนะ
of any football club. So um, I just want to help the club in my department is to improve the, the team and improve the players and to, to have success.
เอ่อ ฤดูกาลนี้ เล่นมาห้าสิบเอ็ด เกมนะ ครับคือเขา สม่ำเสมอมากนะในวัย ยี่สิบหก ปี นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาตามกันแล้วกันนะครับมาถึงเรื่องของค่ำคืนนี้ที่ผมเตรียมมาให้กับทุกคนครับเอา ประเด็นของคุณย่าสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับก็คือปีศาจแดงเนี่ยใช้เวลาตรงนี้ครับในการที่แบบฝุ่นตลบ โค้งสุดท้ายของฤดูกาลก็เรียกได้ว่า คนทำงานหลังบ้านก็ทำไป ทางฝั่งของคุณย่าเนี่ยปีศาจแดงจะปิดให้ได้ภายใน จบซีซั่นนี้นะครับโดยบอกว่าสัปดาห์หน้าจะเป็น week ที่สำคัญมากครับในการคุยกับตัวแทนนะครับทั้งเรื่องค่าเหนื่อยค่าตัวแต่ว่า พวกวงในเขาบอกไม่มีการคุยกับสามทีมก่อนหน้านี้แล้วก็คือนิวคาสเซิล อาร์เซนอลแล้วก็ฟอเรสต์นะครับตอนนี้คุยกับแมนยูทีมเดียวพอนักเตะโอเคที่สุดถ้าไม่พลิกล็อก ได้ตัวแน่นอนและแมนยูนะครับวางแผนเอาไว้นะครับจะเปิดตัว ใช้คำว่าแถลงข่าวครับเวลาสมมติเดี๋ยวนี้เห็นไหมบางทีนักเตะยังไม่ชูเสื้อเหมือนอย่างเหมือนเมสันเมาส์อย่างเงี้ยโอ้โหกว่าจะถ่ายทำ presentation นานมากแต่ว่าจะประกาศในเว็บไซต์ประกาศใน YouTube ก่อนว่าเมสันเมาส์ is red เปิดเอ่อเป็นสีแดงแล้วนะเราได้ตัว แถลงอย่างเป็นทางการนะครับ พอจบซีซั่นเนี่ยแมนยูจะแถลงได้คุนย่าและจะมีการชูเสื้อในวันที่หนึ่งมิถุนายนเพราะว่าวันนั้นคือวันแรกของตลาดการซื้อขายเปิดนะครับตลาดการซื้อขายรอบนี้จะเปิดสองรอบนะครับก็คือครั้งที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนายนถึงสิบมิถุนายนนะครับเป็นรอบ register แล้วก็จะมีให้แข่งฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพที่สมัยก่อนจะไปเตะ ให้ทีมยุโรปเจอทีมอเมริกาใต้รอบรองอ่ะปีเนี้ย มันเล่นกันหนึ่งเดือนนะเป็นโมเดลเดียวกับบอลโลกเลย แล้วก็จะมาเปิดตลาดการซื้อขายอีกทีนึงเนี่ย วันที่สิบหกมิถุนายนถึงหนึ่งกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูจะใช้เวลาตรงนั้นในการเปิดตัวนักฟุตบอล นะครับเออมีคนถามว่า คนจองทัวร์ไปดูที่มาเลฮ่องกง จะได้เห็นนักเตะใหม่ไหม ผมตอบตรงนี้เลยว่าไม่มีทางนะครับพูดตรงๆคุณย่าเนี่ย ถ้าสมมติเปิดตัวกับแมนยูไนเต็ดวันที่ยี่สิบหก มันต้องให้เกียรติสโมสรเดิมครับเขาจะทำแบบนั้นไม่ได้ครับถึงแม้นะฮะเขาจะเซ็นทันนะครับแต่ว่าตามปกติ ที่เคยเจอประสบการณ์เนี่ย เขาจะให้นักเตะใหม่ไปพักครับไปพักร้อนกับครอบครัวก่อนที่จะมาเริ่มงานใหม่ หนึ่งตุลาคมหนึ่งกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทัวร์ไหนขายว่าจะได้เห็นมาติอุสคุนย่านี่ไม่จริงนะครับยังไงผมว่าเขาต้องให้เกียรติทางทีมเก่าอย่างวูฟ ไปเจอทีม pre-season ไม่ใช่ post-season นะนะครับอ่ะทีนี้ไปดูดีลของ ดีแลป กันบ้างครับซึ่งวันนี้ เป็น Talk of the Town พอสมควรเหมือนกันนะครับคือแฟนแมนยูเอาตามตรงก็ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะถ้าผมซาวเสียงจากไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับด้วยที่อาจจะเป็นเพราะเราเจอฮอยลุนกับเซิร์กซีมานะครับว่ากองหน้าแมนยูถ้ามันไม่ ไม่เก่งจริงอะครับ เอาตามตรงนะอย่างวันนี้ผมทำรายการ Final Call กับคุณฉุย สมศักดิ์สงวนทรัพย์พี่ฉุยแกก็บอกว่าพี่มองว่าฮอยลุนมันเก่งนะป๊อป แต่แค่มันแบบแบกความกดดันในการเล่นให้กับแมนยูยาก นะครับวันก่อนโอเว่นฮากีฟผมก็ลืมพูดประโยคนี้ไปฮากีฟที่เคยเล่าถ้าคุณดูทุกคลิปเขาบอก โมเดลของฮอยลุนที่ควรไปเลียนแบบคือเลวานดอฟสกี้ในการอยากจับบอลบ่อยใช่ไหมแต่ว่าครั้งหนึ่งฮากีฟพูดว่าฮอยลุนมีความเร็วสูง ซึ่งเป็นกองหน้าที่มีความเร็วระดับ top ๆของยุโรปควรใช้ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราก็เข้าใจได้ครับคือพอไปซื้อฮอยลุนมาแพงเนี่ยและล่าสุดนะครับอ่ะผมแทรกตรงนี้เลยก็คือผมเพิ่ง ได้เพิ่มเพิ่มข้อมูลเข้ามานะครับว่าวันนี้ก็โพสต์ลงไปใน Facebook คนตกใจกันใหญ่เลยนะครับอ่ะขึ้นมาก็ได้ครับฮอยลุนนะครับ ราคาเปิดของอตาลันต้าเหมือนเวลาเราจะไปซื้อของใช่ไหมเขาจะตั้งราคาไว้แล้วให้เรามาลดต่อราคากันเองใช่ป่ะเหมือนเวลาเราไป ไปเอ่อสยามนะครับแล้วเราขึ้นตุ๊กตุ๊กนะฮะตุ๊กตุ๊กก็จะบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะเราก็จะต่อเฮ้ยพี่แพงจังเลยร้อยนึงแล้วกันน่ะราคาของอตาลันต้าเปิดมาเก้าสิบล้านปอนด์ครับ Father you die <laughs> ห้ามห้ามแปลนะครับ Father you are die โอ้โหเก้าสิบล้านปอนด์แมนยูก็ไปต่อครับจนเซ็นสัญญามาเจ็ดสิบสองล้านปอนด์ดูราคาเปิดมาตั้งเอาไว้ไม่เพียงเท่านั้นครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับเวสต์แฮมเคยจะซื้อฮอยลุนสำเร็จตอนอยู่อตาลันตาเนี่ยด้วยราคายี่สิบสามล้านปอนด์เท่านั้นเองแต่ตอนนักเตะไม่ไปนะครับอ่ะทีเนี้ยพอซื้อนักเตะมาแพงๆเนี่ย ดีแลปเนี่ยเขาเอาพูดกันตามตรงว่าคือที่แมนยูสนใจเพราะว่าราคามันถูก อิปสวิชกำลังจะตกชั้นนะครับมันก็ราคาไม่แพงแค่สามสิบล้านปอนด์ในวัยยี่สิบสองปี นะครับและเอาตามตรงครับดีลเนี้ย มีการเปิดเผยว่าอโมริมมีส่วนร่วมน้อยมากนะครับคือเขาพูดตรงๆก็ไม่ไม่ได้แบบถูกจริตขนาดนั้นนะไม่ได้แบบว่าเป็นกองหน้าที่ผมอยากได้นะครับคือหลังจากเอริกเทนฮากเซ็นสัญญานักเตะมาแล้วผิดพลาดกันหลายคนนะนะทั้งอันโทนี่ แล้วก็คนเขามองคาเซมิโร่ก็เป็นดีลที่แพงเกินจริงนะครับ ทีเนี้ยอำนาจในการต่อรองของ โค้ชฟุตบอลสมัยเนี้ยในการที่ผมอยากได้ตัวนี้ครับผมอยากได้ตัวนี้ครับมันลดลงมาเยอะอาร์เนอร์สล็อตก็เจอ ถูกไหมคือมันมีมันมี football director อ่ะมันมี technical อ่ะนะครับดีลนี้ฮะมีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเป็นดีลของเจสันวิลค็อกซ์ครับ ก็เป็นดีลของ Ineos นะฮะ และอโมริมเคยบอกไปแล้วว่าเขา เขาชื่นชมแล้วก็ให้เครดิตวิลค็อกซ์ ไอ้กรณีไปซื้อเอเดนเฮเวนมาจากอาร์เซนอลหนึ่งล้านปอนด์นะครับก็ พวกบรรดาบอร์ดบริหารบอกนี่คือ best eye of football นะครับคือเก่งสายตาเนี่ยแหลมคมมากแล้วก็อย่างที่เราทราบกันคือเจสันวิลค็อกซ์กับเลียมดีแลปเนี่ยเคยทำงานกันที่แมนซิตี้ตอน Academy นะครับก็เคยเจอกันเพราะฉะนั้นเขามั่นใจมากนะครับอโมริมก็เลยต้องต้องเอออตามไปแล้วเชื่อลึกๆว่าอโมริมจริงอยากได้โยเคเรสนั่นแหละนะครับทีนี้ก็มีการถกเถียงกันว่าเฮ้ย จะได้หรือเปล่านะครับแมนยูเนี่ยโมเดลตอนนี้ผมว่าคล้ายกับอาร์เซนอลครับก็คือซื้อนักฟุตบอลมาห้ามแพง เพราะถ้ามันไม่ work ขายไปยังไม่ขาดทุนเยอะหรืออย่างน้อยก็เท่าทุนหรือขายได้กำไรเหมือนอาร์เซนอลเหมือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบนี้ <coughs> นะครับส่วนโอซิมเฮนเนี่ย ผมก็ไปสืบมา ที่เมื่อวานประกาศว่าไม่ได้อยู่ในเรดาร์ของแมนยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากออสตินเนี่ย เหตุผลเพราะว่าแมนยูกังวลเรื่องค่าเหนื่อยแพงครับคือตอนนี้ คนไม่ได้โฟกัสแค่ค่าตัวมัน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับค่าเหนื่อยต่างหากที่มันเป็นภาระระยะระยะยาวเพราะว่าถ้าหากคุณมาแบบโหเดือนละล้านอย่างเงี้ยสมมติ สัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์เงี้ย สองสัปดาห์ ห้าแสน สี่สัปดาห์ล้านหนึ่ง หนึ่งปีสิบสองล้านปอนด์เซ็นสัญญาสี่ปี สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปดล้านปอนด์นะครับมันจะคือภาระในระยะยาวเขาก็เลยกังวลกันมากนะครับผมก็เลยลองไปดูว่าโอซิมเฮนมันค่าเหนื่อยเท่าไหร่วะ ล่าสุดเนี่ยนาโปลีจ่ายอยู่พร้อมกับให้กาลาตาสลายช่วยนะครับสัปดาห์ละ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ยูโร ก็ถือว่าสูงก็เข้าใจได้ว่าถ้าสตาร์ทแบบนี้แมนยูไปเซ็นมาเนี่ยโอซิมเฮนคงทะลุ สามแสน ยูโรหรือ สามแสน ปอนด์แน่ๆอ่ะอันนี้เราก็พอเข้าใจสโมสรได้ว่าทำไมถึงไม่เอาโอซิมเฮนอันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะครับอ่ะกองหน้า ประมาณนี้ซึ่งอลันเชเลอร์ก็บอกว่าแม้จะได้คุนย่ามาเนี่ยแต่ว่าแมนยูต้องการนักเตะถึง หกถึงเจ็ด คนนะครับในการให้ AMORIM เนี่ย transform ปีศาจแดงนะครับเพราะว่าปีนี้ยิงประตูน้อยมากนะครับยิงไปสามสิบแปดลูกเท่านั้นเองนะครับฤดูกาลที่ยิงน้อยที่สุดในรอบสิบปีเนี่ยคือปีฟานเกาครับสองพันสิบห้า สองพันสิบหกปีนั้นยิงไปสี่สิบเก้าลูก นะครับซึ่งแมนยูมันก็ดูทรงแล้วถ้าค่าเฉลี่ยยิงนัดละลูกเนี่ยไม่ถึงแน่ๆนะมันจะแย่กว่าปีของฟานเกาด้วยซ้ำนะครับก็ต้องมานั่งลุ้นกันสำหรับกองหน้านะครับทีนี้เราไปดูปราการหลังกันบ้างนะครับคือตอนนี้ปีศาจแดงจะหายไปสองคนแน่ๆในฤดูกาลหน้าก็คือจอห์นนี่อีแวนที่ retire สามสิบเจ็ดปีอีกคนนึงก็คือลินเดเลิฟ นะครับ ที่จะย้ายทีมแน่นอนนะครับทั้งที่จริงๆแล้วปราการหลังของปีศาจแดงเนี่ยผมเคยบอกว่าซื้อไว้เยอะมากนะแต่ว่า AMORIM เขาเล่นหลังสามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องการระดับเยอะมากผมลองนับดูเนี่ยกองหลังแมนยูจริงๆถ้ารวมเซนเตอร์รวมแบ็คเนี่ยแปดคนเลยนะ แม็กควายโยโรเดลิก ลิซันโดเฮเวนไอ้พวกนี้ห้าตัวเนี่ยเซนเตอร์ได้ ส่วนวิงแบ็กก็คือดาโลมาสราอุยแล้วก็ลุคชอ แต่ตอนเนี้ยพวกบรรดา กูรูเขาบอกว่าลุคชอเราอย่านับเป็นวิงแบ็กเล่นวิงแบ็กไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยมากในการขึ้นลงเหงื่อเป็นถังๆแบบนี้ให้นับชอเป็น เซนเตอร์ไปเลยนะครับก็คือวิงแบ็กจะเหลือแค่ดาโล มาสราอุย แค่นั้นเองนะ ล่าสุดก็เลยต้องดันแฮร์รี่อามาสเนี่ยขึ้นมาเป็นทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวแล้วนะครับอามาสเพิ่งจะไป graduate ฮะก็คือการได้รับ เกียรติรับเป็นเป็นเป็นภาพถ่ายนะครับว่าได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ทีม Senior Player จากนักเตะ Academy ครับมันเป็นธรรมเนียมที่ทำกัน ทุกๆครั้งที่นักฟุตบอลสามารถที่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้นะครับไปหา โค้ชเยาวชนสองคนก็คือชิโดโอบีแล้วก็แฮร์รี่อามาสแล้วก็ได้ถ่ายรูป กับรูปภาพแล้วก็เสื้อของตัวเองนะครับชิโดโอบีเนี่ยออกสตาร์ทตอนกุมภาพันธ์นัดเจอสเปอร์ส่วนอามาสนี่เพิ่งเล่นนัดเจอเลสเตอร์ นะครับแล้วก็ไป ไปไปบอกโค้ช ยู ยี่สิบเอ็ด ก็คือทาวิสบินเนียนกับอดัมลอเรนซ์ ยู สิบแปด นะครับอามาจะขึ้นมาสู่ชุดใหญ่แบบเต็มตัวนะครับแล้วก็เป็นคู่แข่งของแพทริกดอกูพอพูดถึงดอกูครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปให้สัมภาษณ์ทาง Inside United นะครับบอกว่าเขาพยายามปรับตัวกับลีกใหม่อยู่นะครับแต่เขามั่นใจว่าพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็น ลีกที่วิ่งเร็วเป็นลีกที่ fast league แล้วก็ physical คือใช้ร่างกายเยอะมากซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่มายเลยครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่เขาถนัดในการใช้ร่างกายบดบี้นะครับตอนนี้เขาต้องการ แมตช์อีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้มันคุ้นเคยกับความเร็วของพรีเมียร์ลีก นะครับเขามั่นใจว่าเขาจะเป็น แบ็ค ที่เป็นสมัยใหม่ได้นะครับในการขึ้นช่วยทีมนะครับเขาเป็นคนชอบเล่นเกมบุกชอบขึ้นไปให้เพื่อนทำประตูได้นะครับแต่ว่าขอปรับ แก้ไขในเรื่องของการตัดสินใจผมยังมีความรู้สึกว่าบางจังหวะผมยังคิดได้ไม่ดีพอในการที่จะให้เพื่อนหรือว่าจะไปเองหรือว่าจะ cross ball นะครับเรื่อง pressure ไม่มีปัญหาครับดอกูเป็นคนที่ได้รับคำชมเรื่องการรับมือความกดดันเขาบอกว่าเจอทีมใหญ่เนี่ย หรือว่าเล่นให้กับทีม big name มันต้องกดดันอยู่แล้วนะครับทุกคนคาดหวังนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณมากลางซีซั่นนะครับคุณโดนแน่นอนนะครับผมเตรียมใจมาตั้งแต่ตอนที่ผมจะเซ็นมาที่นี่แล้วนะครับว่ามาเป็นน้องใหม่ที่นี่มันยากแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็เชื่อมั่นว่าตัวเองจะทำได้นะครับสำหรับแพทริกดอกูนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ Exclusive ในค่ำคืนวันศุกร์นะครับก็เรื่องกองหน้าคงเป็นปัญหาใหญ่ค่อนข้างเยอะก็ดูทรงแล้วเลียม ดีแลปจะตัดสินใจหลัง ยู ยี่สิบเอ็ด ผมว่าดีลนี้มันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอ้ยไม่ได้ว่าร้อยอ่ะผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยดีกว่าเพราะว่านักเตะ อาจจะ ไปนิวคาสเซิลก็ได้หรือว่าจะไป เชลซีก็ได้นะครับแต่ว่ามีข่าวแว่วๆว่าเขาก็คิดถึงภาคเหนือ คืออิปสวิชเนี่ยมันอยู่ห่างจากลอนดอนประมาณแปดสิบสองไมล์ นะครับแต่ว่าเขามาจากเมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งอาจจะเป็นนิวคาสเซิลก็ได้มาอยู่คนละฝั่งนะครับแต่ก็อยู่ตอนบนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลียมดีแลปนี่ดีลนี้ไม่ชัวร์มากๆนะครับแต่ว่าคุณย่าแมนยูน่าจะได้แน่ๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับช่วงสุดท้ายครับผมขอตอบคำถามเรื่องของการเดินทางต่างประเทศนะครับหลายคนชื่นชอบครับบอกว่าไม่มีประสบการณ์เดินทางไปอังกฤษเดินทางออกนอกประเทศไปดูบอลนะครับคำถามคือมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเมื่อวานพูดเรื่องพาสปอร์ตไปแล้วนะครับจริงๆทำง่ายดายมากเลยครับหลายคนก็เข้ามาขอบคุณนะครับก็คือ ถ้าถ้าถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับลอง search ไป Google ถ้าอยู่นครสวรรค์อยู่นครพนมนะลอง search ดูก็ได้ครับทำพาสปอร์ตที่ไหนจริงง่ายมากครับบัตรประชาชนใบเดียวนะครับแล้วเราก็จ่ายครับเล่มหนึ่ง หนึ่งพันบาทนะครับ บางคนบอกว่าวันเดียวก็ได้แล้วนะครับผมเคยเจอแบบ สองสาม วันนะเขาบอกวันเดียวก็ได้แล้วนะฮะก็ลองไปทำดูนะครับออกนอกประเทศมีพาสปอร์ตหนึ่งเล่มอันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเป็น เป็นบัตรประชาชนของเราเวลาอยู่ต่างประเทศนะครับทริปมาเลทริปฮ่องกงไม่ต้องใช้วีซ่า ใช้พาสปอร์ตเล่มเดียวเดินทางและต้องพกตลอด ตลอดการเดินทางก็เก็บไว้ในเป้อะไรแบบนี้แต่ว่าเวลาที่ไปอังกฤษต้องขอวีซ่าอันนั้นต้องทำหลักฐานการเงินนะครับก็ไปแบงก์ขอ statement แล้วก็ยื่นนะครับคนที่เป็นโรคประจำตัว ก็ต้องยื่นครับว่าคุณเดินทางต่างประเทศได้ไหมคุณขึ้นเครื่องบินได้หรือเปล่านะครับอันนั้นในกรณีขอวีซ่านะแต่ว่าในกรณีบอลเอเชียครั้งนี้มันไม่ต้องขอวีซ่าเลยครับมันบอลอาเซียนกับบอลเอเชียก็แค่เตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็มีพาสปอร์ตเล่มเดียวนะครับทีนี้คำถามต่อมาครับในเออผมขอแทรกนิดนึงทัวร์ฮ่องกงครับที่เราปิดไปแล้วเนี่ยทั้งสามสิบสองท่านเนี่ย เอ่อผมรบกวนทักผมนิดนึงนะครับเพราะว่าน้อง ที่บริษัททัวร์ครับโทรไปหาหลายท่านแล้วไม่รับสายนะอาจจะกลัวว่าเป็น มิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จองทัวร์ฮ่องกงครับและยังไม่ได้รับโทรศัพท์จากบริษัททัวร์ ทักหาผมที่ไลน์ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเบอร์น้องให้ไม่บอกชื่อแล้วกันเดี๋ยวจะ ไอ้นี่เดี๋ยวผมส่งให้ในไลน์ส่วนตัวว่าน้องชื่อคนนี้ครับเบอร์นี้นะครับรบกวนรับโทรศัพท์หน่อยจะได้เอาหลักฐานพวกพาสปอร์ตอะไร ก่อนเดินทางนะครับส่วนทัวร์มาเลเซียใกล้เต็มแล้วนะครับล่าสุดนี้น่าจะสิบหกที่มัดจำมาแล้วนะครับรับได้สามสิบรวมผมรวม ไกด์ตอนที่เหลือสิบสองที่ นะครับเพราะว่าสามสิบที่เท่านั้นมีคำถามอีกคำถามนึงก็คือเอ่อ เวลาเดินทางคนเดียวได้ไหมได้ครับ แล้วถ้าหากว่า อยากไม่ซีเรียสอยากจะไปสมมติผู้ชายไปใช่ไหมครับ เราก็จะหาคู่นอนให้นะครับก็ไปไปไปนอน แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงแนะนำว่าพักเดี่ยวดีกว่าถ้าไปเดินทางคนเดียวซึ่งพักเดี่ยวก็จ่ายเพิ่มอีก สี่พันห้าร้อย ก็จะได้นอนห้อง หนึ่ง หนึ่งคนในโรงแรมสี่ดาว ทั้ง สองถึงสาม คืนนะครับถ้าทัวร์ฮ่องกงก็สามคืนถ้าทัวร์มาเลก็สองคืนนะครับส่วนพ่อแม่ลูกจริงๆเนี่ย เด็กๆคือลด ห้าพัน อยู่แล้วนะครับส่วนใครที่แบบไปพ่อแม่ลูกสามคนหรือสี่คนจริงๆนอนห้องเดียวกันได้นะครับแค่ไปจ่ายตังโรงแรมเพิ่มนอนเตียงเสริมเตียงเสริมเอ้ยเตียงเสริมนะว่าผมก็นอนเตียงเสริมนะเวลาไปต่างประเทศจะได้ไม่ต้องเสียตังค่าห้องสองห้อง นะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่ยังสนใจอยู่นะครับทัวร์มาเลเนี่ย ยังเปิดรับอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ก็ก็เกินครึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่ใครอยากได้ก็รีบจองเข้ามาครับเดินทาง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นี้นะครับ สองพันเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอ่อมัดจำ หนึ่งสี่เก้าเก้าเก้า นะครับแล้วจ่ายทีประมาณต้นเดือนพฤษภาคมประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับว่าจะทำช่องวงในอยู่ไปแวะเวียนดูได้บ๊ายบาย